เออ
สงกรานต์ให้เราอยู่ดีมีแห้งไปทางกระเว้าไปได้ไหม
อืม เออ
พอได้ สงกรานต์ปีใหม่ไทยแล้วให้สุขภาพแข็งแรงพอได้
อยู่ดีมีแห้งกับโมยาขวัญ
อ่า
อ่า
ฉันว่ามี
ยืน
ให้
ส่งให้ได้เด้อ
โชคมีลาภ
อ่าให้
เฮ้ยแดงเนาะงาม
อยู่นานๆนะบุญลูกบุญหลานนี่ละ
ไหลมา เป็นกองเด้อคิดต่อทองให้
ครับผม
พ่อละโพคือบ่ค่อยอ่ะ
ไหลมาเป็นห้าภาคอย่าเวียนเวียนอย่าตอง
ครับผม
ให้ใส่ห้องห้องคือเสียง พระจันทร์มือสิบสี่เจ้าห้างเจ้ามีตีได้
ครับผม
ไหลมาคือน้ำแกงใบแดงสี่โมงโห่โค้งใส่กระเป๋าเด้อมันยืนมันยืน
ครับผมครับผมสาธุครับผม
อืม อืม
อาเจ้าลุย
รถนะมา
ไปบัดนี้
คือบ่มาให้พ่อโหดให้
ผู้ผู้ใหญ่โหดก่อนเอาโหดใช้มือล่ะ
รถมือนั่นแหละ
มามาค่อยๆเจ้าผู้หลักผู้ใหญ่ฮะ
ใส่ขันน้อยไปใส่แล้ว
เจ้าอายุหลายกว่าค่อย
กันน้อยนะ
ขันน้อยจม
นะให้อยู่ดีไม่แห้งบ่ให้เจ็บไม่ไข้อายุมันขวัญยืน
ถือให้แน่ครับ
มีลูกหลานของ
เขาสิทาแปรง
ลูกของหลานเอา
อย่าถือแหวนก็ได้ว่าบ่ปี
เตียวเด้เตียว เตียวได้จังเข้ามาดอก
โอ้พี่จังมันบ่ปานแต่พี่ก็ลง
สุขภาพแข็งแรงพอได้
อาทาแปลงให้เนาะ
อยู่ดีเป็นไงครับผม
นะ
อย่าเจ็บจะไข้ครับพอ
ไปมักลอกเสียอยู่โดนโหฮันได้ข่าวดืนเนาะ
แบบนี้ก็เดินเตะกระสัง
อ่ะไม่ใช่ เดี๋ยวนะ
อ่า
ไหนโหดเรามาหนังสะก้อนที่มาโหดอยู่เดี๋ยวนี้
วะวะอ่ะ
ห้าได้ไหมฮะ
มา
โหเทละคน
มาบัดนี้บ่ท่าดอกมันปืน
เอาเจ้าถือดูค่อยโหด
ป้าให้ได้ไหมนะ
เอาโหดมานี่
เจ้าก็อวยพรค่อยก็ว่าบ่เป็นอย่าง
เออก็ให้อายุมั่นขวัญยืนนะ
เอาเฮ็ดป้า
ไม่เจ็บไม่ไข้มีแต่โชคมีแต่ลาภ
โอ้พอต้องเตรียมปลาแปลงเนาะ
เอาบัดนี้
อืม
อ่ะ
การมาโหดโพดู เฮ้ยมาโถโพในลูก
อืม
เอ้ย
มามา
เล่นลากันได้เจ้าอีลา
โอ้ยอย่าไปหดเขาเขาห้ามน้ำแล้วอย่าหดอีกน้อยเช้า
อ่ะ หดเลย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 
เช้าเช้าอย่าไปหดอย่าไปหด
หดเลยหดเลย หดเลย
มาไม่ถูก
ไปไหนไปไหนไปไหนนะจะไปไหน
ใช่หรือเปล่าเกงในเนี่ยมันมีนะ
ไปไหน จะไปไหน
มามา
ฮะ
เอาเกมโหดตัว
เขาหดเขาที่ค่ายได้นี่
เออ
เอา
ลูกเป็นลูกมาเห็นผู้ชาวบัดเขาเอาน้ำเขาเอาแล้ว
เอาอย่าเพิ่งเหลือภายหลัง
สู้
เอาหดแม่จับแม่
แล้วละให้
สู้
อ้าวแล้วก็เทใส่มือตะเพียง
เอาจับ
โคตร
อ่ะเอามือมาตะ
เอาเลยแม่
มาต้อนกูนั่นแหละ
เร็ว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 
เอาไม่เป็น
อ่า
เอาเลยแม่
เอาพอปิดแล้ว
เว้าเลยแหละแม่เว้าเลยแหละ มาตาเตียวเข้ามาบัดนี้ตาเตียวเข้ามา
มากอ่านยังไม่โหด
เออฮิปมาโหดแน่ไปสิโหดแต่ดีลีลาอยู่ให้เรากูจะเฮ็ดแนวอื่นนะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เผอิญยังมันนี่
ใส่
โหพี่
ไปจุไปจุอะไร
มือโต้งซะในแม่ในโต้งซะฮะ
มาให้ประกาศมานะแม่ให้ประกาศมาโหดนะแม่จะเก็บอันนี้
ตาชีโฮดโห
เขาโหดไผเขาโหดมาโหดตาเตียวเขาโหด
มีหมด
เอาเตียวเอาเอา
เอา
เอามานะแม่สองมือ อีโพละมือได้ไหน
อืม เราโพสเราอาบเลยเพราะเราเตรียมฮะ
อาบเลยบะเตียว
บ่บ่บ่อาบได้ เออหนาว
ฮะ
หดงูหดควายก่อน
ให้อดทนเรานะ เอามาเท่ามา
อย่าหดแล้วนะเด้อ
ให้สุขภาพแข็งแรงมาเท่าเด้ออยู่ดีมีแรงนะนี่ละอย่าจมลุ่มลุ่มลายลายลาย
ลงแล้วลายตีตาย
แม่นวะ ฮ่า
แล้วจนมืด
ตีมันตายเลยอย่างนี้ฮะ
วะ